ราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ แม่หมอจะมาบอกกล่าวเรื่องราวเกี่ยวกับการดูไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งช่องของตรวจดวงรู้ทันดวงนี้แม่หมอจะดูเป็นไพ่ยิปซีอย่างเดียวแล้วนะคะ ต่อไปถ้าใครจะดูเรื่องของดวงดาวให้ไปดูที่ช่องของบัวลักษณ์159 นะคะ ซึ่งแม่หมอจะใส่รูปของ โปรไฟล์ บัวลักษณ์159 ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ซึ่งถ้าใครรู้ถึงลัคนาราศีก็สามารถไปดูที่ช่องบัวลักษณ์159 นะคะ ซึ่งเป็นการดูถึงดวงดาวที่โคจรในรอบจักรวาล แม่หมอก็ทำไว้ในช่องของบัวลักษณ์159 สามารถเข้าไปดูได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะคะ ในวันนี้แม่หมอก็จะมาดูในเรื่องของความรักประจำวันที่ 15-30 กันยายน 2566 ในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าไพ่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นแม่หมอก็จะพูดทำหน้าไพ่ด้วยนะคะ ก็เป็นภาพรวมภาพกว้างของชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่ 15-30 กันยายนนี้นะคะ ซึ่งแม่หมอก็ได้อธิษฐานจิตแทนชาวราศีเมษซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ตรงกับผู้ใดก็ถือว่าเป็นการดูแบบบันเทิง หรืออาจจะมีข้อคิดบางสิ่งบางอย่างสำหรับชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษได้ด้วยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ ถ้าแม่หมอพูดอะไรไปเป็นการไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่กันทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะคะเริ่มด้วยมือซ้ายที่แม่หมอหยิบเป็นตัวแทนของชาวราศีเมษนะคะ ตัวตนตนุลักษณ์นะคะ ตัวตนตนุลักษณ์แล้วก็สถานการณ์รอบข้างในปัจจุบันนี้ แล้วก็ความตั้งใจของชาวราศีเมษที่จะทำในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็เรื่องของอดีตที่ผ่านมา พื้นฐานรองรับชีวิตของชาวราศีเมษแล้วก็เรื่องของ อนาคตอันจะใกล้ถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาคนรอบข้างมองคุณอย่างไร แล้วก็ความคิดในใจนั้นบทสรุปสุดท้ายเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะ ดูก่อนว่ามันครบ10ใบหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครบ10ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายกันนะคะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเรามาดูกันเลยตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่งไพ่ก็เป็นตัวตนตนุลักษ์ก็หมายความว่าเป็นคนที่หนึ่งเป็นคนที่มีลักษณะเป็นนักต่อสู้เป็นคนที่สามารถจะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคเป็นคนที่ไม่กลัวกับปัญหาที่เข้ามาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่าง มีไหวพริบปฏิภาณเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของการที่ไม่กลัวต่อปัญหาแม้ปัญหานั้นจะหนักหน่วงสักแค่ไหนก็ตามแต่ก็สามารถที่จะคิดหาทางในการแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้เป็นนักสู้นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นตัวตนตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีเมษนั้นเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่มีความที่มุ่งมั่นมีการที่ เป็นผู้นำมีลักษณะของการที่ไม่ชอบให้ใครมาสั่งมาสอนเป็นลักษณะของการที่ จะพึ่งพาตนเองเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ไม่ชอบทำงานเป็นลูกน้องใครมักจะเป็นผู้นำเสียมากกว่าไม่ชอบให้ใครมาทำงานให้กับตนเองมักจะทำด้วยตนเองเสียมากกว่าเป็นนักสู้แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาตัวยงด้วยนะคะ สถานการณ์ในช่วงปัจจุบันนี้คุณเป็นผู้หญิงที่แกร่งเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองโดยต้องไม่ง้อใครก็ได้ด้วยเช่นกันคุณมีความรู้ความสามารถมากเป็นพิเศษคุณเห็น infinity ข้างบนหัวไหมคะไม่รู้จักไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นที่เลข8อยู่นะคะ infinity นั้นหมายความว่าคุณมีความคิดในหัวสมองของคุณนั้นมีอย่างมากมายถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณก็สามารถที่จะคิดหาทางแก้ไขปัญหาคุณเป็นผู้หญิงเก่งไม่กลัวกับความยากลำบากที่มันเข้ามาคุณจะต่อสู้ให้มันผ่านพ้นไปได้ ถ้าเป็น ผู้หญิงคนนี้ ถ้าผู้ชายเข้ามาอยู่ก็จะอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาหรือยอมอ่อนข้อให้กับผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากหรือถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้หญิงคนนั้นก็จะเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่มีความสามารถมีความที่พึ่งพาตนเองแล้วก็เป็นคนที่ มีความคิดความริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการแก้ปัญหาได้เฉพาะหน้าได้เก่งมากนะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะนี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของคุณในปัจจุบันนี้นะคะ ความตั้งใจของคุณนั้นนะคะในช่วงจังหวะนี้เดือน15 กันยาถึงประมาณ วันที่30 กันยานั้นก็หมายความว่าคุณอาจจะมีการเดินทางไป อยากจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรืออยากจะไปเที่ยวที่ไหนที่ใดที่หนึ่งสักที่หนึ่งนะคะหรืออาจจะมีลักษณะของการที่คุณอาจจะมีความคิดที่มีลักษณะของการที่ความคิดที่อาจจะดีๆหรือไม่ค่อยดีก็ได้ด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้เป็นความคิดสองจิตสองใจอยู่มีลักษณะความคิดภายในใจที่อาจจะมีแฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมหรือโลกสีเทาๆก็ได้ด้วยความคิดของคุณนั้นอาจใจหนึ่งของคุณนั้นก็เป็นคนที่มีศีลธรรมมีความดีอีกใจหนึ่งก็แฝงไปด้วยความที่อาจจะเป็นคนที่อาจจะผิดศีลนิดหนึ่งก็ได้ด้วยในจังหวะนี้นะคะหมายความว่าถ้าเป็นการงานก็อาจจะเป็นการงานที่อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมหรือเป็นงานโลกสีเทาๆก็ได้ด้วยเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพปีนาสนะและก็เป็นภพสุภะสุภะหมายถึงความสุขความเจริญความมีศีลธรรมส่วนวินาศนะหมายถึงความเดือดร้อนความเสียหายหรือเรื่องของการที่เป็น สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอาจจะมีลักษณะของการที่ทำอะไรที่ไม่ค่อยดีก็ได้ในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีได้เดินถอยหลังแล้วศีลธรรมของคุณก็อาจจะถอยหลังด้วยเช่นกันก็อาจจะมีการทำอะไรที่มันอาจจะผิดศีลไปสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ นั่นก็คือลักษณะของคุณในช่วงจิตใจของคุณนะคะในช่วงจังหวะที่คุณอยากจะทำในช่วงจังหวะนี้นะคะเรามาดูเรื่องอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นนะคะอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะคุณเป็นคนที่มีความโด่งดังเป็นดาวเด่นเลยนะคะคุณมีความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเป็นที่รู้จักของสังคมคุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีความคาดหวังไว้นะคะเดอะสตาร์เป็นอะไรที่เป็นความหวังของคุณนะคะแต่ว่าความหวังนั้นก็เป็นไปอย่างช้าๆและก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะคะคุณคิดหวังอย่างนั้นว่าคุณจะต้องมีชื่อเสียงเกียรติยศมีเป็นที่รู้จักของสังคมแล้วก็อาจจะเป็นการงานของคุณที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปในอนาคตขยายไปนะคะเป็นที่รู้จักของสังคมคุณอาจจะเป็นดาวเด่นเป็นดาว YouTube เป็นทูเบอร์อยากเป็นอะไรก็ตามแต่ดาว TikTok อะไรก็ตามแต่จะ ทำงานอะไรก็ตามแต่ของคุณอาจจะมีชื่อเสียงต่อไปในอนาคตข้างหน้าซึ่งต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะในการที่คุณจะได้มาซึ่งที่ตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ แล้วก็ในช่วงปัจจุบันนี้ที่จับมาทั้งหมดนี้ยังไม่ค่อยเห็นในเรื่องของความรักเลยนะคะส่วนมากจะเป็นเรื่องอื่นซะมากกว่า ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในช่วงจังหวะนี้นะคะพื้นฐานรองรับชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้เป็นการลักษณะที่คุณประหยัดมัธยัสถ์มากเลยนะคะในเรื่องของการเงินคุณอาจจะมีเรื่องการเงินที่ต้องใช้จ่ายต้องจำเป็นต้องใช้คุณก็เลยมีการประหยัดมัธยัสถ์มีการเก็บออมแล้วก็ อดออมแล้วก็อดทนแล้วก็มีการรู้จักใช้จ่ายอย่างไม่สุรุ่ยสุร่ายมีการมัธยัสถ์ประหยัดมากมายเลยคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายรองรับอยู่ที่คุณต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือบุตรหลานบริวารหรือค่าใช้จ่ายที่เป็นหนี้สินของคุณคุณก็พยายามที่จะเก็บออมเรื่องของการเงินแล้วก็ พอได้มาคุณก็จะเก็บไว้หรือใช้จ่ายอย่างประหยัดมากเลยนะคะในช่วงจังหวะนี้ อนาคตอันใกล้ถึงนั้นแน่นอนว่าชีวิตของคุณนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์มีความพร้อมมีความ The Sun นะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่ Major Arcana นะคะเป็นไพ่ 22 ใบไพ่หลักด้วยใน Major Arcana เป็นไพ่หลัก 22 ใบเป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่แสงสว่างเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณชีวิตของคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่รู้จักของสังคมในอนาคตข้างหน้าและก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะคุณจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะในอนาคตไม่นานนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะของปีนี้ที่หลังจากประมาณตุลาคมการงานดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มเดินปกติส่วนดาวพฤหัสบดีก็จะเริ่มเดินปกติหลังจากประมาณมกราคมเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้น ก็คุณอาจจะเป็นคนที่จะได้มาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศและก็สิ่งที่ดีงาม มีความสมบูรณ์พร้อมแบบในเรื่องของทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความรักก็อาจจะเข้ามานะคะคุณก็จะเจอคนรักที่ดีด้วยเพราะว่าคุณนั้นก็มีความหวังถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณก็หวังอยากจะมีใครสักคนเข้ามาเป็นคนที่เป็นคนจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนที่รักคุณยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณอย่างแท้จริงนะคะยอมรับคุณได้ในทุกเรื่องในตัวตนที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นลักษณะแบบไหนถ้าเขาคนนั้นเป็นคนที่จริงใจกับคุณยอมรับคุณได้ไม่ว่าคุณจะมีหนี้สินไม่ว่าคุณจะเป็นลักษณะนิสัยอย่างไรเขาคนนั้นถ้ารับคุณได้คุณก็จะรักเขาคนเดียวแล้วนั่นคือความหวังของคุณว่าคุณจะต้องจะได้รับแบบนั้นแล้วคุณต่อไปอนาคตข้างหน้าคุณก็จะได้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานะคะ ส่วนเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาในช่วงปัจจุบันนี้คุณก็ตอนนี้กำลังเงินกำลังเข้ามาหาสู่คุณแล้วนะคะ เมื่อก่อนคุณช่วงจังหวะที่ผ่านมานั้นดาวมันเดินไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ มีคู่ศัตรูเล็งกันอยู่ดาวพระเสาร์มั่งดาวพระศุกร์มั่งดาวพระอังคารมั่งเล็งกันอยู่เป็นคู่ศัตรูทำให้การเงินติดติดขัดขัดการงานก็ไม่เจริญก้าวหน้าแต่ช่วงจังหวะนี้ จะเริ่มมีการติดต่อสื่อสารมีการพูดจาเจรจามีการที่จะเริ่มขยายเรื่องของการงานการงานอาจจะสร้างเงินให้กับคุณ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าจะมีการงานการเงินเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปนะคะอาจจะเริ่มมีการเติบโตขึ้นในเรื่องของการงานการงานอาจจะมีการที่จะเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วก็การเงินก็จะเริ่มเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วย แล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะเมื่อคุณมีความสุขมีความสำเร็จแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะคนเข้ามา ลุมล้อมคุณก็มากมายนะคะเพราะว่าคุณมีดาวพระราหูอยู่ร่วมเรือน ในภพของตัวตนนะคะตับตัวตับตนอยู่เป็นเวลา1 ปีครึ่งมาจนถึง17 ตุลาคม 2567 เพราะฉะนั้น ก็มีเสน่ห์นะคะตัวตนของคุณตอนนี้เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มีคนก็มาหลงรักคุณมากมายแต่คุณก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าคุณอาจจะเฉลิมฉลองในเรื่องของการงานซะมากกว่าเมื่อการงานของคุณ มีความเจริญรุ่งเรืองมีการเงินเกิดขึ้นแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินคุณก็อาจจะเฉลิมฉลองได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนความคิดในใจของคุณนั้นคุณก็หมายความว่าเป็นคนที่มีความสามารถความรู้ความสามารถมีความคิดที่ไม่รู้จักจบจักสิ้นนะคะเป็นความคิดใหม่ๆอยู่เสมอมีการคิดริเริ่มอยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่น อยากจะได้มาซึ่งความรักและเงินทองอยาก จะหางาน เสริมเพิ่มเติมและก็เป็นคนที่ยัง มีซิกเซนส์ด้วยนะคะเป็นคนที่ยังรู้บางทีก็มีลางสังหรณ์มีความคิดที่ยังรู้ศีลธรรม ยังรู้ถึงเรื่องของความผิดความถูกได้ด้วยเป็นคนที่เป็นไพ่เทพเวทมนต์นะคะมีความต้องการในเรื่องของความรักมีต้องการในเรื่องของการเงินมีความต้องการในเรื่องของการงานเป็นความคิดที่ มีไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่อาจจะเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่แห่งเทพเวทมนต์นี้นะคะ สรุปสุดท้ายแล้วก็คือหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้นะคะ คุณก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวมันเดินไม่ค่อยปกติดาวถอยหลังเป็นส่วนมากไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นการงานก็ถอยหลังดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นภพสุภาและวินาศนะก็ถอยหลังก็ทำให้ความสุขแล้วก็การงานของคุณก็ไม่ค่อยเจริญรุดหน้าเท่าที่ควรคุณก็ต้องควรรอเวลารอให้ดาวมันเดินปกติก่อนนะคะแล้วมาถึงเวลานั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของคุณที่คุณหวังไว้นะคะมันก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตามที่คุณได้คิดหวังสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาสมบูรณ์แบบนะคะ มีชื่อเสียงมีเกียรติยศคุณหวังในเรื่องของการงานการเงิน ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของความรัก แต่มันก็ใช้ระยะเวลานานสักนิดหนึ่งความหวังของคุณก็จะเป็นจริงนะคะคุณก็จะได้มีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่รู้จักของสังคม แล้วก็มีความบริบูรณ์พร้อมบูรณ์ไปด้วยสรรพสิ่งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก แล้วก็ชื่อเสียงเกียรติยศด้วยเป็นที่รู้จักของสังคมด้วย ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองสำหรับคลิปนี้วันนี้ส่วนมากก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ความ การหาเงินหางานแล้วก็เป็นการที่อาจจะต้องการความรักบ้างด้วย แต่เป็นความรักที่ยังไม่ เข้ามาเท่าไหร่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ยังเป็นความหวังอยู่ความหวังของคุณที่ยังรอความหวังว่าจะมีใครสักคนที่เป็นคนจริงจังจริงใจและเป็นคนที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ แต่ก็ต้องรอไปก่อนเดี๋ยวความรักก็จะเข้ามานะคะ คิดว่าน่าจะไม่เกินประมาณ ตุลาหรือประมาณ ไม่นานนี้นะคะ ประมาณ 1-2-3 เดือนนี้ก็อาจจะมีเจอได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ